สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนวันนี้เหมือนก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิม 2 คู่ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเชียร์ฟุตบอลมาเริ่มกันที่คู่แรกสำหรับอินเตอร์มิลานพบกับอาร์เซนอลมั่นใจว่าเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานจะไม่พลาด3คะแนนแม้จะเป็นรองในเรื่องของสไตล์การเล่นแต่การได้บู๊ในรังย่างของตัวเองก็บวกกับขุมกำลังที่ตอนนี้เคมีเข้ากันสุดๆถ้าว่าต้องเลือกผู้ชนะก็ต้องยกให้เจ้าถิ่นดูดีมีแววมากกว่าเยอะฟันธงวางงูใหญ่ใจต้องนิ่งและอีกหนึ่งคู่สำหรับสตุตการ์ดพบกับอาตาลันตาฟอร์ม 5 นัดล่าสุดในทุกรายการของทั้งคู่สูสีกันเลยโดยสตุตการ์ดโชว์ผลงานอยู่ที่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทางกับทางอาตาลันตาทำสถิติไว้ชนะ 4 เสมอ 1 ท่าทางจะชิงไหวชิงพริบกันสุดๆถึงแม้ว่าเจ้ามาขาวจะได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นเคยแต่ทรงบอลของอาตาลันตานั้นโหดมากจริงๆดังนั้นเกมวันนี้แนะนำอยู่ฝั่งรองดีที่สุดค่ะมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านี่คือแนวทาง2คู่สำหรับค่ำคืนนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสามารถ SME 159 เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ